รับมือปีงูเล็กในปีหน้านะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปดูกันนะครับ วันนี้อาจารย์แม่มีคำตอบ สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนะครับ ในปีหน้าเลยหนึ่งคือในการสร้างความสัมพันธ์หรือสร้างเครือข่ายนั่นเองนะฮะคือพยายาม connect กับผู้คนให้เยอะ ต้องบอกว่าปีหน้าจะเป็นปีที่อาจจะมีการเติบโตและขยับขยายค่อนข้างเยอะ แต่คนจะเป็นคำตอบที่ช่วยคุณได้แน่นอนครับ ข้อสองนะครับในเรื่องของการปรับเป้าหมายนะครับชีวิตใหม่นะฮะปีหน้าจะมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในวิวัฒนาการต่างๆ ในเทคโนโลยีและสังคมอะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงไป คุณต้องอย่าหยุดเรียนรู้นะครับนะและข้อสุดท้ายที่ต้องแนะนำเลยนั่นคือพยายามจัดการเรื่องเงินให้ดีนะครับ วางแผนการเงินนะฮะวางแผนการลงทุนนะครับ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการฝืดเคืองมากขึ้น ส่งผลทำให้การใช้จ่ายอะไรต่างๆ มีปัญหาไปด้วย จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ และปีหน้าเนี่ยเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือในเรื่องของการคดโกงครับ มันจะมีคนเข้ามากลโกงอะไรคุณเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นขอให้เตรียมรับมือ นี่คือ สี่ ข้อที่คุณจะต้องเตรียมรับมือก่อนเข้าปีมะเส็งในปีหน้านั่นเอง ถ้าคุณ